ดาบพิฆาตอสูรภาคปาฏิหาริย์แห่งสายสัมพันธ์สู่การสั่งสอนของเสาหลักหนึ่งใน The Movie ภาคใหม่ของซีรีส์ของดาบพิฆาตอสูรที่เป็นการนำเนื้อเรื่องของดาบพิฆาตอสูรภาคหมู่บ้านช่างตีดาบในตอนที่ สิบ และตอนที่สิบเอ็ดรวมกับดาบพิฆาตอสูรภาคการฝึกสอนของเสาหลักใน episode แรกหรือตอนแรกมารวมกันเป็น The Movie โดยใช้ระยะเวลา หนึ่งชั่วโมง สามสิบห้านาทีโดยการนำเนื้อเรื่องในสองภาคนี้มารวมกันเป็น The Movie นั้นจะนำพาให้เราถึงเรื่องราวที่จะเป็นการปูถึงเนื้อเรื่องที่จะนำพาเราไปสู่เรื่องราวใหม่ของดาบพิฆาตอสูรนั่นคือภาคการสั่งสอนของเสาหลักแต่ความประทับใจและหลายสิ่งหลายอย่างที่เกิดขึ้นใน The Movie ภาคนี้มีอะไรบ้างที่น่าสนใจเดี๋ยววันนี้ผมจะมาแนะนำให้กับผู้ชมให้ได้รับฟังกันนะครับกับเรื่องดาบพิฆาตอสูรภาคปาฏิหาริย์แห่งสายสัมพันธ์สู่การสั่งสอนของเสาหลักนะครับก็กราบสวัสดีผู้ชมทุกท่านวันนี้ช่วงรายการแนะนำของเรื่องดาบพิฆาตอสูรภาคปาฏิหาริย์แห่งสายสัมพันธ์สู่การสั่งสอนของเราเสาหลักนะครับหลังจากที่ผมเพิ่งดูจบไปแบบสดๆร้อนๆเลยกับดาบพิฆาตอสูร
ดาบพิฆาตอสูร ปาฏิหาริย์แห่งสายสัมพันธ์สู่การสั่งสอนของเสา แนะนำ
The Movie นี้ซึ่งก็มีความประทับใจและหลายสิ่งหลายอย่างที่ผมอยากจะแนะนำให้กับผู้ชมหลายคนที่เป็นแฟนดาบพิฆาตอสูรและใครหลายคนที่มีการตัดสินใจอยู่ว่าจะไปดู The Movie ของดาบพิฆาตอสูรภาคนี้ดีหรือไม่เพราะหลายๆคนอาจจะรู้สึกเข็ดจากคราวที่แล้วของเรื่องดาบพิฆาตอสูรภาคสู่หมู่บ้านช่างตีดาบที่ณตอนนั้นก็มีการนำเนื้อเรื่องและการทำแบบนี้เช่นเดียวกันและหลายคนอาจจะมีความชื่นชอบบ้างและหลายคนก็อาจจะไม่ชื่นชอบบ้างซึ่งในภาคนี้ผมจะบอกไว้ก่อนเลยนะครับว่ามันเป็นเหมือนในภาคนั้นไหมผมกล้าพูดเลยนะครับว่าไม่เป็นอย่างนั้นเขาทำได้ดีขึ้นอย่างมากๆเลยอย่างแรกที่ทำได้ดีก็คือในภาคของสู่หมู่บ้านช่างตีดาบใน The Movie ก่อนหน้านั้นในณตอนนั้นนะเขาเอาเพลง โอ พี และ อี ดี เข้ามาแบบดื้อๆแบบไม่ตัดต่ออะไรเลยให้มันเหมาะสมในการเป็น The Movie ซึ่งนั่นทำให้หลายคนไม่ชื่นชอบแต่ในภาคนี้เขามีการตัด โอ พี และ อี ดี ออกไปและมีการร้อยเรียงเนื้อเรื่องให้ดียิ่งขึ้นให้เหมาะสมกับการเป็น The Movie หนังโรงด้วยซึ่งทำให้เราสามารถดูได้แบบต่อเนื่องและไม่สุดด้วยและมีการเสริมเนื้อเรื่องบางส่วนให้มันเหมาะสมกับการเป็น The Movie ที่ฉายลงด้วยทั้งเรื่องมีการสรุปเนื้อเรื่องของภาคซีรีส์มาก่อนแบบเล็กๆน้อยๆโดยการนำเพลง อี ดี และเพลง โอ พี ของดาบพิฆาตอสูรในภาคนั้นๆมาสรุปเรื่องย่อแล้วทำเป็นเหมือน เอ เอ็ม วี เป็นการสรุปเรื่องย่อแบบสั้นๆให้เราเข้าใจแบบง่ายๆด้วยซึ่งก็ในหน้าตรงนั้นก็หลายคนอาจจะชื่นชอบแล้วก็เป็นการทบทวนเรื่องราวด้วยก็นั้นก็เป็นส่วนหนึ่งที่ถ้าใครเข้าไปดูแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยเราหลงลืมในเนื้อเรื่องบางจุดเพราะว่าเราไม่ได้ดูแล้วมันก็จะมีการสรุปแบบคร่าวๆแต่ไม่ใช่เป็นการพูดนะครับเป็นการเล่าเรื่องด้วยภาพซะส่วนใหญ่ซึ่งพอเข้าสู่ในเนื้อเรื่องของหมู่บ้านช่างตีดาบแบบที่ผมบอกไปในช่วงกรดเนื้อเรื่องย่อเขาเอาเนื้อเรื่องของตอนที่สิบและตอนที่สิบเอ็ดมารวมกันโดยที่ในสองตอนนี้ก็มีความยาวพอสมควรอยู่แล้วพอบวกกับมันร้อยเรียงกันไม่มีเพลง โอ พี และ อี ดี มากั้นมันทำให้เนื้อเรื่องมันต่อเนื่องไปอย่างมากและภาพประทับใจต่างๆที่เกิดขึ้นในภาคของทีวีซีรีส์ของหมู่บ้านช่างตีดาบมันยังส่งผลและสร้างความ Impact ได้เช่นเดิมเพราะต้องยอมรับเลยนะครับว่าพอมันอยู่ในรูปแบบของโรงภาพยนตร์มีภาพที่ใหญ่โต มีแสงสีเสียงที่อยู่ในโรงภาพยนตร์แบบครบถ้วนมันสามารถบิวอารมณ์ให้มันดีขึ้นได้มากจริงๆและฉากประทับใจต่างๆที่เกิดขึ้นในภาคทีวีซีรีส์ของหมู่บ้านช่างตีดาบทั้งเนซึโกะจังที่สามารถสู้กับแสงอาทิตย์ได้ทันจิโร่ที่สามารถปราบอสูรข้างขึ้นได้และหลายสิ่งอย่างที่เราประทับใจในทีวีซีรีส์พอมันอยู่ในรูปแบบของโรงภาพยนตร์มันทำได้ดีขึ้นจริงๆซึ่งหลายส่วนเนี่ยผมอยากให้ผู้ชมลองไปดูจริงๆนะครับในช่วงของครึ่งแรกและพอเข้าสู่เนื้อเรื่องของภาคการฝึกสอนของเราเสาหลักเนี่ยในของตอนแรกที่เป็นหนึ่งชั่วโมงแรกก็ต้องยอมรับเลยนะครับว่าภาคเนี่ยก็เป็นหนึ่งภาคที่ในรูปแบบของมังงะหนังสือการ์ตูนก็เป็นหลายคนก็พูดเหมือนกันว่าเป็นภาคที่น่าเป็นห่วงอย่างมากๆเพราะในภาคของการฝึกสอนของเราเสาหลักเนี่ยเป็นภาคที่เนื้อหาและหลายสิ่งหลายอย่างเนี่ยมันไม่มีการต่อสู้ใหญ่ๆและทำให้เรารู้สึกตื่นเต้นได้แค่จะเป็นภาคคั่นด้วยซ้ำซึ่งหลายๆคนก็เลยรู้สึกสงสัยว่าภาคนี้จะสามารถทำให้เรารู้สึกตื่นเต้นได้อย่างไรซึ่งก็พอเข้าใจแล้วพอผมได้เข้าไปดูในโรงภาพยนตร์ในครั้งนี้พอเข้าสู่ในเนื้อเรื่องของการฝึกสอนของเสาหลักเนี่ยก็มีการทำให้เราเห็นว่า Ufotable ทำการบ้านได้ดีอย่างมากในการเสริมเติมแต่งเนื้อเรื่องเข้าไปเพื่อให้เรารู้สึกว่าเหล่าตัวละครของเราเสาหลักมีบทบาทมากขึ้นและให้สมกับชื่อการเป็นภาคการฝึกสอนของเราเสาหลักเพราะว่าเนื้อเรื่องหลายส่วนมีการดัดแปลงและมีการเสริมเติมแต่งเยอะพอสมควรแต่เสริมเติมแต่งเยอะยังไงอันนี้ผมอยากให้ผู้ชมไปดูเองแต่การเสริมเติมแต่งตรงเนี้ยเราได้เห็นถึงความสามารถของเราเสาหลักต่างๆมากขึ้นซึ่งหลักๆเนี่ยที่เราได้เห็นอย่างชัดๆจะมีสองตัวละครนั่นคือเสาหลักลมนั่นคือซาเนมิแล้วก็เสาหลักอสรพิษอย่างโอเบอร์ไนด้วยซึ่งเราได้เห็นถึงความสามารถและนิสัยและความสนิทสนมของเราเสาหลักในเรื่องราวมากขึ้นด้วยว่าเหล่าเสาหลักแต่ละคนเนี่ยมีความสนิทสนมยังไงมีความ react กันยังไงกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอย่างเหตุการณ์อย่างเนซึโกะจังที่สามารถสู้กับแสงอาทิตย์ได้หรือเหตุการณ์ต่างๆที่ตอนนี้เราเสาหลักต้องเตรียมตัวฝึกสอนให้กับพวกเหล่าทันจิโร่และหน่วยพิฆาตอสูรอย่างเร่งด่วนอย่างมากเพราะว่าการที่เนซึโกะจังสามารถสู้กับแสงอาทิตย์ได้มุซันนั้นต้องเดินหน้าที่จะมาแย่งชิงและกลืนกินเนซึโกะจังให้ได้อย่างแน่นอนเพราะถ้าเขาสามารถกลืนกินเนซึโกะจังได้มุซันนั้นก็จะสามารถสู้กับแสงอาทิตย์ได้เช่นเดียวกันซึ่งนั่นคือหลายส่วนที่มันก็อยู่ในเนื้อเรื่องราวในตรงจุดนี้ซึ่งคือส่วนต่างๆที่มันเกิดขึ้นในเรื่องราวในภาคนี้แต่ว่าความประทับใจที่มันเกิดขึ้นในเรื่องราวภาพที่มันอยู่ในโรงภาพยนตร์แสงสีเสียงที่มันสามารถบิวตัวละครที่ทำให้เรารู้สึกชื่นชอบตัวละครพวกนี้ได้อย่างมากขึ้นนิสัยตัวละครของเราสละที่เราสงสัยว่านิสัยตัวละครแต่ละตัวเป็นยังไงหลายตัวละครของเราสละที่ณตอนนี้เขาเริ่มมีบทมากขึ้นแล้วและนี่คือจุดเริ่มต้นของเรื่องราวต่างๆที่จะนำไปสู่ของทีวีซีรีส์ของภาคการศึกษาของเราเสาหลักแต่นั่นคือหลายสิ่งหลายอย่างที่ผมอยากให้ทุกคนไปสัมผัสเองในโรงภาพยนตร์นี่คือเป็นคำแนะนำแบบคร่าวๆแบบคร่าวๆจริงๆที่ผมอยากให้ผู้ชมไปดูแล้วก็ในตอนท้ายตอนพอจบเนื้อเรื่องของเนื้อเรื่องที่มันเกิดขึ้นใน The Movie นี้แล้วก็จะมีเพลง โอ พี ใหม่ด้วยเช่นเดียวกันแต่เพลง โอ พี นี้จะเพราะขนาดไหนไปดูกันเองในโรงภาพยนตร์นะครับเพราะฉะนั้นถ้าใครอยากจะดูเรื่องดาบพิฆาตอสูรภาค ปาฏิหาริย์แห่งสายสัมพันธ์สู่การสั่งสอนของเราสลักก็สามารถดูได้แล้วในทุกโรงภาพยนตร์นะครับไม่อยากให้ทุกคนพลาดจริงๆกับความสนุกต่างๆที่เกิดขึ้นของเรื่องดาบพิฆาตอสูรในภาคนี้จริงๆแล้วก็ถ้าผู้ชมท่านไหนที่ดูดูวิภาคนี้แล้วรู้สึกว่าเฮ้ยอยากรู้ในเรื่องต่อจังเลยก็สามารถซื้อในรูปแบบรูปเล่มได้ผ่านทางสำนักพิมพ์สยามอินเตอร์คอมิกนะครับรูปเล่มดีอย่างมากๆเลยแล้วก็เนื้อเรื่องและความประทับใจไปอ่านกันก่อนได้เพราะว่าผมเชื่อเลยว่าถึงคุณจะอ่านมาแล้วแต่ทีมงานอนิเมะของทาง Ufotable เขาจะสามารถเสริมเติมแต่งเรื่องราวและหลายสิ่งหลายอย่างที่ทำให้เราประทับใจและรู้สึกสดใหม่ได้อย่างแน่นอนไปสนับสนุนได้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นทางทีวีซีรีส์ The Movie และรูปแบบรูปเล่มของดาบพิฆาตอสูรนะครับก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ก็แล้วกันแล้วก็ถ้าใครมีความประทับใจในตรงจุดไหนบ้างของเรื่องดาบพิฆาตอสูรในภาคนี้ก็สามารถพิมพ์กันได้ในใต้คอมเมนต์นะครับแล้วก็ถ้าใครชอบในคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้กับช่อง
พิมพ์กันได้ในใต้คอมเมนต์นะ
Vind to Go ด้วยนะครับเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ของช่องเราขอบคุณที่รับฟังถึงตอนนี้ถึงจุดๆนี้ขอบคุณและบายครับ